อ่ะตัวที่3 ก็เขาเรียกว่าตัวกลุ่มที่เรียกว่า
ครับ
NSAID ตัวนี้นะครับก็เป็นยาลดไข้อีกกลุ่มหนึ่งที่เหมาะกับลดไข้สูง
ครับ
ตัวที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็คือมีเอาเป็นชื่อการค้าเลยแล้วกันเนาะผมไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรนะครับเพียงจะแค่แนะนำเพื่อเราคุ้นเคยกันอยู่ในท้องตลาดอยู่แล้วเช่นนิวโรเฟนซีรีเบคอาคอกเซียนะครับตัวนี้เนี่ย จะช่วยลดไข้สูงได้ดีกว่าเนื่องจากว่าไปยับยั้งไอตัวฮอร์โมนโพสตาแกลนดินที่เคยกล่าวไปแล้วนั่นเอง ข้อดีของเขาคือลดไข้สูง
อืม อืม
ข้อเสียก็มีครับ
อืม
คือตัวนี้จะเป็นการยับยั้งการก่อตัวของเกล็ดเลือด
อืม
ถ้าในคนที่เป็นไข้เลือดออกโอกาสเลือดออกง่ายอยู่แล้ว ถ้าเรากินตัวนี้เข้าไปโอกาสที่จะ ไปยับยั้งการก่อตัวของเกล็ดเลือดทำให้เลือดออกรุนแรงมากขึ้นเป็นได้
อืม
ก็เลยหมอเด็กก็เลยไม่ค่อยนิยมให้ ยาลดไข้สูงในเด็กที่สงสัยไข้เลือดออก
อืม
แล้วข้อ2ก็คือมันจะระคายเคืองกระเพาะอาหาร
อืม
คำว่าระคายเคืองกระเพาะอาหารเขาก็เลยแนะนำให้กินหลังอาหารทันทีจริงๆไม่เกี่ยวนะครับ จริงๆไม่เกี่ยว ถ้ากินหลังอาหารทันทีแปลว่าตัวยาไปลงไปในกระเพาะปั๊บกัดทันทีแต่จริงแล้วไม่ใช่
อืม อืม
มันไปยับยั้งการสร้างเมือก ที่มาปกคลุมกระเพาะอาหารต่างหาก
อื
เพราะฉะนั้นจะกินเวลาไหนมันก็เกิดกระบวนการนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไม่ควรจะกินนาน
ม อืม
ตัวนี้สามารถกินตอนท้องว่างก็กินได้ไม่กัดกระเพาะหน้าขณะนั้น แต่ถ้าเรากินระยะยาวการสร้างเมือกมันน้อยลงนั่นแหละครับมันจะกัดกระเพาะตอน
อืม อืม อืมแล้วถ้าเทียบกับตัว พารา ลดไข้ได้มากกว่าใช่ไหมครับพี่หมอทศ
ลดไข้ได้มากกว่าครับแต่ก็ต้องดูข้อดีข้อเสียแล้วก็สงสัยว่าเป็นโรคอะไรด้วยถ้าเป็นไข้เลือดออกก็ไม่ควรจะใช้